หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรใหม่นะคะ ซึ่งได้รับความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ กับบริษัท CPO จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือค่ะ หลักสูตรนี้นักศึกษามีสิทธิ์ในการได้รับทุนการศึกษาจากบริษัท CPO จำกัดมหาชน ตลอด 4 ปีการศึกษา ระหว่างเรียนนักศึกษาจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 จะเรียนก่อน 3 เดือน และส่วนกลุ่มที่ 2 นักศึกษาจะออกฝึกงานก่อนเป็นเวลา 3 เดือน เมื่อครบ 3 เดือนนักศึกษาจะสลับกัน เพื่อให้นักศึกษากลุ่มที่ 1 ไปฝึกภาคปฏิบัตินะคะ เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนี้ ทางบริษัทจะบรรจุงานให้กับนักศึกษาทันทีในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการร้านนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะเข้าสู่ตำแหน่งของพนักงานออฟฟิศได้นะคะ 3. นักศึกษายังสามารถที่จะเลือก เป็นเจ้าของธุรกิจร้านสาขาหรือร้านแฟรนไชส์นะคะในของบริษัท CPO จำกัดนะคะ
วันนี้จะมาแนะนำให้น้องๆ ได้รู้จักกับหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีก หลักสูตรนี้สร้างให้บัณฑิตมีความสามารถด้านการจัดการธุรกิจค้าปลีก มีการใช้เทคโนโลยี มีใจรักการบริการ มีบุคลิกภาพที่ดี และมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ เน้นการปฏิบัติการจริง ในสถานการประกอบธุรกิจค้าปลีกชั้นนำของประเทศ มีทุนการศึกษาตลอดหลักสูตร มีรายได้ระหว่างเรียน เรียนจบไปมีงานทำชัวร์ค่ะ